มาไล่สตรอเบอรี่นะคะ
ลงไปสิลงไปสิเร็วๆ
ลงไปไหน
พี่ลงไป
<laughs> ลงไปไหนแล้ว บรรยากาศ ขึ้นเขานะ
ปกตินะถ้าพี่ไปกับที่บ้านจะไม่มีโอกาสมานั่งถ่ายรูปนี้หรอกนี่ไปนั่นนี่นั่นไปนี่ไปแบบเดินตามจับไปแต่ละตัวเนี่ย
อะไร
อ้าว
หมดเวลา
หมด
มีกระดาษแต่ขา
บรรยากาศนะ เขาเห็นไหมเขา เราจะมาดูไร่ส้มนะคะ ส้ม และไอ้ลูกโตๆนั่นเรียกอะไรคะครูเอีย ดูส้มนะคะ
นี่ส้มไอ้นั่น ฟัก
ฟักใหญ่มาก หันไปดูฟักค่ะ แดดเปรี้ยงนะคะเราเปลี่ยนหมวก เป็นหมีแพนด้าค่ะ เราคือแพนด้า อันนี้โครงการเพาะกล้านะคะ
แล้วเราก็จะทำการเพาะนะครับ
เพาะกล้านะคะ
วิธีการเพาะเนี่ย
แล้วเขาจะมีการซ่อมแซม
เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ เรามีส่วนผสมของเราอยู่นะครับ
เขาอยู่ในกลุ่มก็
ส่วนผสมนี่
ข้าว
มันจะมีขี้เถ้าแกะนะครับส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวร่วงนะครับส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปุ๋ยหมักครึ่งส่วนแค่นี้3ส่วนแล้วก็ผสม ครับวิธีการเพาะนะครับแล้วอย่างตัวอย่างที่พวกป้าๆพี่ๆเขาทำเนี่ยก็อันนี้เป็นผักกาดหอมใบแดงนะครับ ถ้าเป็นตระกูลสลัดเราจะใช้กระถางเล็กขนาด100 คูณ10นะครับ อันนี้ วิธีการคือรดน้ำให้ดินมันชื้นหน่อยมันเปียกหน่อยเพื่อจะได้จิ้มง่ายนะครับ ให้เมล็ดมันติดเวลาเราจิ้มนะครับ แล้วก็จะใช้ไม้นะครับ เป็นแบบคู่เนี่ย แตะแล้วก็ จิ้มไปแค่นี้อย่างที่ป้าที่เขาทำนะครับ แค่นี้เองนะครับ อีกสัก2-3 วันมันก็แตกเม็ดออกมานะครับ แล้วเราก็เช็คดูว่า หลุมไหนมันขาดแล้วก็ซ่อมอีกทีแล้วก็
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ ม่อนแจ่มนะคะ มาดูดอกไม้ นี่ มีผีเสื้อบินกันด้วย กำลังชมวิวนะคะ ทุกคนก็ ถ่ายรูปกันคนละมุม ดูบรรยากาศนะ สวยค่ะ แต่ว่าแดดร้อนมากๆ ตอนนี้แดดร้อนมากนะคะ โอ้โห